ยา ทีนี้ก็จบสิ้นกันสักทีฮ่าอยู่แล้วของมันแน่อยู่แล้ว
ซึรุกิ สวัสดี
อาอาจารย์สสสสวัสดีค่ะ
เจอภัตตาคารน่าอร่อยอยู่ใกล้ๆกับชาเล่ด้วยละไว้วันที่เธอว่างเราไปด้วยกันอีกดีไหม
เออเอ๊ะ นะนี่มัน ว้าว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 ชวนออกเดท
เธอจะว่างเมื่อไหร่เหรอ
จะจะเย็นเย็นจะเย็นเย็นๆก่อนซึรุกิคราวนี้แหละเราจะตอบกลับไปแบบเป็นผู้เป็นคนให้ได้เลยและแน่นอนจากความผิดพลาดครั้งก่อนเราได้ปิดระบบแปลงเสียงเป็นข้อความเรียบร้อยแล้วด้วยแถมตอนที่ไปทานข้าวครั้งก่อนทั้งที่ฉันแทบจะไม่ได้พูดอะไรแต่บรรยากาศมันกลับออกมาดีล่ะคิดว่างั้นนะ กล่าวคือพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อดใจรอวันที่เราจะไปด้วยกันไม่ไหวแล้วล่ะ ซึรุกิ เธอโอเคไหมเป็นอะไรหรือเปล่า
เออเออเร่ บรรยากาศมันไปไม่สวยซะงั้นน่ะนี่ฉันทำพลาดอีกแล้วเนี่ยเธอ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 ทำไงดีอ้าวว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 ้าว
หรือว่า จริงๆแล้ว เธอไม่อยากไปทานมื้อเย็นกับฉันเหรอ
เออ มาไม่ใช่นะคะ
ระบบแปลงเสียงเป็นข้อความทำงาน
หนูอยากจะได้ไปภัตตาคารกับอาจารย์ค่ะจะให้ไปเดี๋ยวนี้เลยก็ยังได้ถึงจะไม่ได้ไปทานข้าวแต่ถ้าเป็นอาจารย์แล้วก็จะเป็นตอนไหนไม่ว่าเมื่อไหร่ถึงจะรู้สึกตื่นเต้นเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแต่หนูจะพยายามค่ะเพราะงั้นหนูไม่เป็นไรแน่ค่ะ ถ้ากล้าพูดแบบนี้ออกไปได้ก็คงจะดีแต่ทว่า
แปลงเสียงเป็นข้อความเสร็จสมบูรณ์ ข้อความถูกส่งเรียบร้อยแล้ว
หืม ทำไมระบบแปลงเสียงเป็นข้อความถึงได้ถ้าเกิดอาจารย์อ่านข้อความแบบนี้แล้วก็เราโดนเขาเกลียดแน่ๆ
ดีจังเลยฉันเองถ้าเป็นซึรุกินะก็ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็พร้อมเสมอเช่นกันหลังจากนี้พวกเราทั้งคู่ก็พยายามไปด้วยกันนะ
เฮ้
แล้วก็ไปออกเดทกันในคืนวันนั้นทันที
หนีเลยดีไหมเอามันตอนนี้นี่แหละหล่นลงจากหน้าต่างมันไปเลย จะตายไหมเนี่ยคงตายแง่เลยอยากตายจังฆ่าแม่งเลยเดี๋ยวสิไม่ไม่ใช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 ่ จะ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 ช่วยช่วยพูดพพูพูดพูดอะไรหน่อยสิคะก็ก็ที่แบบนี้นะมัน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 ไม่เหมาะกับหนูเลยนี่นะ เออเออคือ คือว่า หนูยังไม่ได้เตรียมใจ เลยค่ะ เกีย เฮ้ยทำไมถึงดันมาในที่แบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย